เรามีพี่สาวเป็นแรงบันดาลใจค่ะ เวลาที่อาจารย์หรือคุณครูถามก็จะตอบเลยว่าอยากเป็นแอร์
เราไป work and travel มาไม่ใช่หรอที่อเมริกาใช่ไหม แล้วก็คือเป็นแค่
ใช่ค่ะ
6 คนสุดท้ายที่ได้ final เข้า final ถึง 2 รอบเนี่ย เราเสียดายไหมอะ
ทั้งชีวิตนี้หนูไม่เคยทำอะไรแบบนั้น ต่อให้เราจะต้องเสียใจ เราก็อย่าเสียใจนาน
บางทีเราคิดว่าสมัครแอร์ไม่ต้องซ้อมก็ได้ ก่อนจะเข้าเนื้อหาพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพี่มีนาเปิดสถาบันติวแอร์โฮสเตสและสจ๊วตที่ชื่อว่า Crew Wings มามากกว่า 8 ปีแล้ว ที่ Crew Wings เราเป็นสถาบันเตรียมความพร้อมสำหรับการสมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตแบบครบวงจรในที่เดียว เรามีทั้งคอร์สติว TOEIC คอร์สสนทนาภาษาอังกฤษ และคอร์ส Wing ที่เป็นคอร์สเตรียมสัมภาษณ์สมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตไม่ว่าจะเป็นการปรับบุคลิกภาพ การยืน เดิน นั่งไหว้ การแต่งหน้าทำผม การทำกิจกรรมกลุ่ม หรือที่เรียกว่า Group Discussion การจำลองสถานการณ์ต่างๆ บนเครื่องบิน ให้น้องๆ ได้แก้ไขปัญหา รวมถึงการจำลองการสัมภาษณ์เสมือนจริง ทุกสายการบินที่มาเปิดรับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ การพัฒนาทัศนคติให้เหมาะสมกับอาชีพแอร์โฮสเตสและสจ๊วตเพราะพี่เชื่อว่าการได้ติดปีก หรือการเป็นแอร์สจ๊วตที่ดีได้ในอนาคตนั้น เราต้องเริ่มต้นจากทัศนคติที่ถูกต้องก่อน ที่ Crew Wings เรามีครูทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมถึงแอร์โฮสเตสสจ๊วตคนรุ่นใหม่ หลากหลายประสบการณ์จากหลากหลายสายการบินทั่วโลก ที่จะคอยเป็นทั้งครู พี่สาวพี่ชาย ที่ปรึกษาให้กับนักเรียนทุกคนของเราค่ะ และที่นี่เราดูแลทุกคนตลอดชีพ ถึงแม้ว่าจะติดปีกไปแล้ว เราก็ยังคงให้คำปรึกษาตลอดค่ะ เป้าหมายของสถาบัน Crew Wings ไม่ใช่แค่การสานฝันติดปีกให้กับน้องๆ ได้ทำอาชีพในฝันอย่างแอร์โฮสเตสและสจ๊วตแต่เรามีเป้าหมายที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเป็นแอร์โฮสเตสและสจ๊วตที่มีคุณภาพของสายการบิน และแต่งตัวออกจากบ้านไปทำงานทุกวันอย่างมีความสุข ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอาชีพแอร์โฮสเตสและสจ๊วตยังไง สามารถเข้ามาปรึกษาพี่มีนาได้ก่อนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ จะเข้ามาที่สถาบันแบบเจอหน้ากัน หรือออนไลน์ผ่านซูมก็ได้เช่นกันค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะอยู่ใน description แล้วนะคะ ตอนนี้กลับไปฟังเส้นทางการสมัครแอร์โฮสเตสและสจ๊วตของลูกศิษย์จากสถาบัน Crew Wings กันดีกว่าค่ะสำหรับมีนาพาติดปีกวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญเป็นน้องที่เรียนจบใหม่ แต่สมัครแอร์เพียงไม่กี่สายค่ะ แต่ก็ติดปีกแล้ว ยินดีต้อนรับน้องมุนาค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อมุนานะคะ อายุ 23 ปีค่ะ จบจากคณะบริหารธุรกิจอินเตอร์ค่ะ
โอเค ทำไมถึงมีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตสล่ะ
เพราะว่าเรามีใจรักบริการด้วย บวกกับเรามีพี่สาวเป็นแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกว่าอาชีพเนี้ยมันเป็นอาชีพที่ท้าทาย คือในแต่ละวันเราไม่รู้เลยว่าแต่ละ flight เราจะต้องเจอผู้คนแบบไหนบ้าง ยังไงบ้าง ก็เลยมองว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เราดี แล้วหนูก็เลยลองจินตนาการว่าถ้าเรามี passion ในการตื่นมาแล้วเราได้ทำสิ่งที่เรารัก มันจะมีความสุขแค่ไหน
อ่า
ประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้แบบมีพี่น้องก็คือมี2คน
สองคนค่ะ
แล้วก็เป็นแอร์ทั้งคู่เลยตอนนี้
ค่ะ
ปกติคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพนี้อยู่แล้วปะคะ
ไม่ค่ะ คือไม่เกี่ยวกับการบินเลย
ก็คือเหมือนเห็นพี่สาวก็เลยอยากทำบ้าง
ใช่
แล้วไม่อยากแบบทำอย่างอื่นด้วยเหรอแบบหมายถึงว่าความฝันอื่นก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีนะคะคือเหมือนเวลาที่อาจารย์หรือคุณครูถามก็จะตอบเลยว่าอยากเป็นแอร์
แล้วพอเป็นแอร์ในหัวเราตอนนั้นนะเราคิดว่าเราอยากเป็นแอร์แบบไหนหมายถึงว่าไป full service ไป low cost หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อยากจริงๆก็ได้หมดค่ะแต่ว่าถ้าถามในตอนนี้นะคะรู้สึกว่า low cost น่าจะตอบโจทย์มากกว่า
เพราะเป็นสายที่ติด
<laughs>
<laughs> แต่เห็นว่าตอนนั้นอะที่เราไปสมัครแอร์ อ๋อไปสมัครมาเรียกว่าแค่2สายเองนะ
ค่ะ
ก็คือไปสมัคร Emirates ใช่ไหมคะแล้วก็มาสมัครสายที่ติดตัว
ใช่ค่ะ ใช่
low cost ที่เป็นของฝั่งประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคือไม่สมัครสายอื่นเลยเหรอ
ไม่เลยคือหนูมีความฝันแค่รู้สึกว่าถ้าอยากลองก็อยากลอง Emirates อย่างที่ทุกคนรู้หมวกแดงใช่ไหมคะแล้วก็สายที่เพิ่งติดไป
ก็คือฝั่ง low cost
เท่านั้นใช่
ไม่อยากแบบทำการบินไทยอยาก หลายๆคนอยากทำ full service ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่หนูรู้สึกว่ามันเหมือนด้วยแบบว่า type แล้ว character ของเรามันน่าจะตอบโจทย์ฝั่งนี้มากกว่าค่ะ
แล้วตอนนั้นที่ไปสมัคร Emirates ไปสมัครกี่ครั้งกี่รอบเป็นยังไงบ้างสนาม Emirates กับสนาม สายไทยที่เป็น low cost มันน่าจะคนละแบบไหมเพราะอันนั้น full service แล้วก็อันนี้ฝั่ง low cost
ใช่ค่ะคนก็มีความที่เข้มข้นเหมือนกันแต่ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงด้วยความที่ Emirates เป็นสายการบิน full service แล้วมันตามแบบว่าแนวสากลเลยอะค่ะมาตรฐานสากลเพราะว่าเป็นสายการบินแบบว่าทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมคะ คือจะต้องมีความ professional ในการสื่อสารภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นแต่ของสายที่เพิ่งติดไปอะค่ะหนูรู้สึกว่าก็มีความ professional เหมือนกันแต่ว่า จะมีความต่างตรงที่ว่าอันนี้คือเหมือนเราแสดงความเป็นตัวเองได้มากกว่า
แล้วตอนที่เราเตรียมตัวสมัครแอร์เราเตรียมตัวสมัครแอร์ยังไงบ้าง
ก็หาข้อมูลค่ะแล้วก็ฝึกภาษาอังกฤษ list คำถาม เพราะว่าหนูรู้ตัวว่าหนูไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นค่ะ
แต่เราไป work and travel มาไม่ใช่หรอที่อเมริกาใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูตัดสินใจเพราะว่าหนูมองว่าหนูอยากเอาตัวเองไปอยู่กับสังคมที่ใช้ภาษาอังกฤษทุกวันเพราะว่ามันจะทำให้เรากล้าพูดขึ้น
แต่ว่าพอเราไปอยู่ที่นั่นเราก็น่าจะได้ภาษาอังกฤษดีหรือเปล่า
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบพอไปเจอในสนามแรกที่หนูลงก็คือ Emirates ใช่ไหมคะแล้วตอนที่ทำกลุ่มกันอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าพี่ๆเขาแบบว่าคือเหมือน native มากแต่แล้วหนูก็ ไปแบบงูๆปลาๆค่ะ ก็เลย ไม่ค่อยมั่นใจในตรงนี้นิดนึง
อืมสนามเอมิเรตทั้งสองครั้งที่เราไปอ่ะเข้ารอบไหนไปบ้าง
รอบล่าสุดเลยแล้วกันนะคะเข้า final
โอ้ย final เลยนะ
6 คน
นี่ขนาดไม่มั่นใจนะ
<laughs>
โอ้ โหเอารอบล่าสุดอะเข้า final กันน้อยมาก แล้วก็คือเป็นแค่6คนสุดท้ายที่ได้
ใช่ค่ะ
final
ใช
เฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าเก่งนะ
่
แล้วรอบก่อนหน้านั้นนะ
รอบก่อนหน้านั้นคือก็เข้า final เหมือนกัน
เอา final เหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้สัมอะที่
ฮะ
เหมือนเขาส่งEnglish test มาทีหลังให้ทำอีกรอบหนึ่งแล้วก็ congratulation แต่หนูไม่ได้สัม
ค่ะ อ๋อไม่ได้ซ้ำอืม เออเข้า final ถึงสองรอบเนี่ย เราเสียดายไหมอะ
ก็นิดนึงค่ะแต่หนูไม่ได้เสียใจนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นสนามที่ท้าทายมาก คือคนผ่านในตอนที่หนูมองอะค่ะในสนามคือแต่ละกลุ่มตั้งแต่กลุ่ม1กลุ่ม2 Eng test ผ่านกันยากมากก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจมากกว่าว่าเออเราเข้าถึง final เลยนะ
เพราะว่าสนามเอมิเรตเนาะมารับแต่ละรอบเนี่ย คนจะติดปีกกันแค่ประมาณหนึ่ง
ใช่
ถึง max สุดพี่ว่าประมาณ3คนอะสาม
ใช่
อาจจะไปถึงห้าแต่มันยากมากที่จะไปถึงห้าส่วนใหญ่จะได้หนึ่งสองหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยแล้วรอบล่าสุดคือไปถึงรอบ
ค่ะ
final กันแค่6คนอะพี่ว่าเหลือสุดท้ายอาจจะแค่หนึ่งหรือบางทีอาจจะศูนย์เลยก็ได้นะ
ใช่
<laughs> คือมันเป็นอะไรที่ หลายคนรู้สึกว่ามันท้าทายแต่จริงๆเอมิเรตมารับบ่อย
ใช่รับทุกเดือนเลย
มาก ขยันนะ แล้วพอเราไปสมัคร Emirates ไม่ผ่านอะแต่ก็มาผ่านได้สาย low cost ฝั่งเนี้ยเออมันเป็นสายที่เราอยากทำไหมหรือว่ายังไงบ้างคะ
เป็นสายที่อยากทำเลยค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าด้วยความที่หนูไปศึกษาใช่ไหมคะว่าสายการบินนี้เขา require อะไรบ้างแล้วก็ดูแบบว่า concept ก็รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือเราเลยพอไปสนามจริงๆอะค่ะพี่มีนาหนูรู้สึกว่าวันนั้นคือหนูทำได้เต็มที่มากคือมีความเป็นตัวเองสูงมากคือหนูกล้าที่จะแสดงออกทุกอย่างแบบทั้งชีวิตนี้หนูไม่เคยทำอะไรแบบนั้นแต่หนูกล้าขึ้นไปร้องเพลง
<laughs> เออร้องเพลงร้องเพลงอะไร
ใช่ ตอนนั้นเพื่อนๆขอกันทะเลใจเพื่อชีวิต
แล้วร้องได้ด้วยเหรอ
ร้องกับพี่ลูกเรือค่ะ
อ๋อเออเพราะว่าพี่รู้สึกว่าเราเป็นสาวเรียบร้อยนะ <laughs> เอาไม่เหรอ
<laughs> ไม่ค่ะนะต้องละลายพฤติกรรมก่อน
อ๋อโอเค แต่ว่าพี่อะจำได้ว่าที่เราเคยเล่าให้พี่ฟังเนาะก็คือว่าเราอะสมัครแอร์เอมิเรตตั้งแต่ประมาณปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม เออซึ่งช่วงอยู่ช่วงประมาณกลางๆปีหรือต้นปีนะคะ
เออปลายปีค่ะตุลา
ตุลา ก็คือแต่ว่าตอนนั้นอะเรากลับมาจากอเมริกา แล้วก็ไม่สมัครแอร์อะไรเลย สมัครแค่เอมิเรตสองรอบ
ค่ะ
แล้วก็สายที่ติด
ค่ะ
คือตอนนั้นระหว่างนั้นมันก็มีหลายสายอะแบบ การบินไทยใช่ไหมเอ่อ บางกอกเอเชียนาอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยทำไมเราไม่สมัครอ่ะ
เพราะว่า ด้วยความที่มันยังไม่ใช่ตัวหนูเท่าไหร่อะค่ะ แล้วตอนนั้นบางกอกเปิดใช่ไหมคะแล้วก็รู้สึกว่าคะแนนยังไม่พร้อมด้วยในช่วงนั้นใช่
อ๋อคะแนนโทอีก เราก็เลยเอาสายที่เราชอบไปก่อน
ใช่เอาสายที่เรารู้สึกว่าอันนี้ดีกว่า
<laughs> แล้วได้ข่าวว่าสายที่เราติดอันล่าสุดที่กำลังจะได้ไปบินไป train ตรงนี้เป็นสายเดียวกับพี่สาวด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะหรือเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่เอ้ยชอบสายนี้เพราะว่าพี่สาวเคยอยู่
ด้วยแล้วก็ฟังรีวิวจากพี่สาวก็คือ happy สังคมนู่นนี่นั่นคือเลิศอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูแบบเริ่มจินตนาการแล้วว่าถ้าเราได้ถ่ายยูนิฟอร์มคู่กับพี่มันจะเท่แค่ไหน
โอ้จริงเนาะใส่ชุดสีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่เห็นเราบอกว่าพี่สาวเคยอยู่ที่นี่ แล้วก็ย้ายไปอยู่เอทิฮัด
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายพี่สาวก็กลับมาแสดงว่าต้องรักที่นี่มากนะ
รีจอย ใช่ <laughs> พี่กลับมารีจอย
เออกลับมารีจอยใช่ไหมเออแต่พี่สงสัยอย่างหนึ่งในเมื่อพี่สาวเราก็เป็นแอร์สายนี้ทำไมเราถึงยังมาเรียนกับพี่ล่ะในเมื่อ ก็เป็นสายเดียวกันกับพี่สาวอืม
เพราะว่าหนูอยากเสริมความมั่นใจอะค่ะ เพราะว่าในช่วงแรกๆคือหนูยังรู้สึกว่า grooming อะไรแบบนี้ด้วยความที่เป็นสนามไทยที่ไม่เคยลง อยากรู้ว่าบรรยากาศการทำกรุ๊ปเป็นยังไง อยากให้พี่มีนาช่วยขัดเกลามันช่วยได้มากจริงๆเลยนะคะ
<laughs> มันเป็นยังไงตอนนั้น
คือเหมือนคือคำถามก็อาจจะ มีถามบ้างไม่ถามบ้างแต่คือเราได้เรียนรู้มาก่อนแล้วมันก็จะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นนะคะก็มีความแบบมีคนมา
อืม
guideline ก็รู้สึกว่าโอเคเลย
แต่เราก็เคยทำกรุ๊ปของ Emirates มา
แต่มัน
แล้วเป็นไงกรุ๊ปของสายนี้มันต่างกันไหม
ต่างกันค่ะต่างกันมากคือเหมือนกลุ่มของสายนี้เขาจะแบบว่าให้ present ทุกคนแต่ว่าอันนั้นก็คือส่งตัวแทนแต่ว่าจริงๆก็แล้วแต่กรรมการนะคะรู้สึกว่าคำถามก็ ต่างกันอยู่ค่ะ
อืม แล้วจากที่เรียนไปมันได้ใช้บ้างไหมคะ
ได้ใช้ค่ะได้ใช้ก็นี่คือเหตุผลที่หนูติด FD เลย
<laughs> ขอบคุณมากๆ เพราะว่าตอนนั้นที่เรามาเรียนเนาะ ก็อาจจะเป็นสาวเรียบร้อยประมาณนึง เหมือนเพราะว่าสไตล์มันคนละแนวเลยเนาะอาจจะติดจากสไตล์เอมิเรต
ค่ะ
แล้วก็เลยอาจจะดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอาจจะยังไม่ค่อยเป็นสไตล์ low cost เท่าไหร่อะไรอย่างงี้มันจะต้องแบบวาง character อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ติดปีกจนได้ แล้วเรามีความกังวลไหมคะที่แบบเราเป็นเด็กจบใหม่แล้วเราก็ เคยไปแค่ work and travel แล้วมาสมัครแอร์เลยเรากดดันไหมในการที่มาสัมภาษณ์งาน
กดดันมากเลยค่ะด้วยความที่เราเป็นเด็กจบใหม่ด้วยแล้วตอนนั้นเราเป็นสถานะนักศึกษาสู่สถานะการว่างงานซึ่งตอนนั้นหนูรู้สึกว่ามันเคว้งมากๆเลยค่ะด้วยความที่เราอยู่ในยุคโซเชียลอะค่ะพี่มีนาเราเปิดไปปุ๊บทุกคนเขาก็จะโพสต์ความสำเร็จกันซึ่งบางทีนั้นเราแบบว่าบางทีเรามีความคิดลบเข้ามาแต่โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งมันไม่ถูกต้อง หนูก็เลยนั่งคุยกับตัวเองเขียนโน้ตเลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะมุนามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงคิดลบแบบนี้ เพราะว่าทุกคนอ่ะเขามีทางของตัวเองแล้วจังหวะชีวิตของตัวเอง วันนั้นก็ไปกอดแม่เลย
วันที่จะไปสัมภาษณ์
วันใกล้ๆที่จะสัมภาษณ์อะค่ะ เหมือนแบบว่าเหมือนด้วยความที่เป็นสนามแรกใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกแบบมันกดดันไปหมดโดยที่แบบว่าทุกคนเขาสำเร็จกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าแล้วเราล่ะเราจะเป็นได้ไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นน่ะเราก้าวข้ามความรู้สึกนั้นยังไงบ้างอะคะแบบดึงให้ตัวเองมีพลังหรือความมั่นใจยังไงบ้างอะคะ
ก็หลังจากที่หนูนั่งคุยกับตัวเองใช่ไหมคะก็ไป ขอกำลังใจจากพ่อแม่คนรอบตัว คือมันช่วยได้มากจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าเราอยู่ใน สภาพสังคมแวดล้อมที่เขาพร้อม support เราตลอดเวลาเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวก็เริ่มกลับมาแบบว่า boost energy ว่าแบบเฮ้ยเราทำได้อะไรแบบนี้แค่แบบว่าแค่รอจังหวะเวลาเท่านั้นเอง
แต่ก็เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะว่า เรา เป็นเด็กจบใหม่แต่ว่าเราสมัคร
ค่ะ
Emirates แล้วโดนเรียกสัมภาษณ์ด้วย เพราะว่าปกติอะตัว requirement ที่ Emirates ประกาศหน้าเว็บอะเขาก็จะบอกว่าจะต้องมีประสบการณ์งานบริการอย่างน้อย1ปี ตรงเนี้ยเราแปลกใจไหมว่าทำไมเราถึงโดน
ค่ะ
Emirates เรียกสัมภาษณ์ทั้งตั้ง2รอบ
แปลกใจอยู่เหมือนกันค่ะเหมือน ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอาจจะมีอะไรในเรซูเม่สะดุดตาหรือเปล่า ก็ได้คือเหมือนรอบสองอะค่ะที่หนูไป3 final กับเขาเขาถามหนูมาคำนึงว่า อีก3เดือนเองประสบการณ์อะลองนึกซิว่ามีอะไรบ้างซึ่ง3 เดือนนั้นหนูเรียนอยู่ค่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นก็พอจะรู้ในใจแล้วตุ๊บแน่
อ่า มันก็อาจจะเหมือนติดเรื่องของประสบการณ์ที่ Emirates อาจจะ ลังเล
<laughs> ใช
ใช่ไหมจริงๆอะถ้าใครจะไปสมัคร
่
Emirates จริงๆพี่ก็แอบแนะนำว่าอาจจะไปหาประสบการณ์ให้ครบปีหนึ่ง
ใช่เขาชอบมากถ้าคนที่แบบมีประสบการณ์เกี่ยวกับ customer หรือ hospitality เยอะๆค่ะ
พี่ว่าเราติดแค่ตรงนี้แหละคือเราเข้า final ตั้ง2รอบอะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่เขาชอบอะแต่เขาก็เลยดันทักตรงนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ได้สายนี้แถมได้อยู่กับพี่ด้วยพี่ว่าอาจจะไม่ไปไห่นแหละ
ใช แล้วก็สายนี้ก็เป็นสายในฝันเหมือนกันในสายไทย
ได้อยู่เบสไทยด้วยอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอยากจะแนะนำอะไรเพื่อนๆที่เขากำลังสมัครแอร์แล้วอาจจะ
ใช่
ไม่มีประสบการณ์ทำงานเหมือนเราจะขายตัวเองยังไงแล้วจะทำยังไงให้ไม่กดดันในการสัมภาษณ์
สิ่งที่หนูรู้สึกว่าสำคัญเลยนะคะพี่มีนาคือการที่เราเชื่อตัวเองค่ะเพราะว่าตอนที่เราเดินเส้นทางเนี้ยแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเจออุปสรรคหรือว่าความเสียใจหรือเปล่าหนูก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็น step แรกของการเริ่มทำทุกๆอย่างค่ะ เราคือต่อให้เราจะต้องเสียใจเราก็อย่าเสียใจนานเพราะว่าหนูรู้สึกว่าประสบการณ์และความพยายามทั้งหมดที่เราทำมาจะผลักดันให้เราเป็นคนที่พร้อมขึ้นนะคะในวันที่โอกาสของเรามาถึงจริง
ถามจริงว่าเรามีฝึกซ้อมเองด้วยไหม กลับบ้านไปซ้อมไหมคะ
ๆมีบ้างค่ะคุยหน้ากระจก <chuckles> แล้วเพื่อลดความตื่นเต้นแบบฝึกยิ้มฝึกเดินบนส้นสูงเพราะว่าไม่เคยใส่มาก่อน
เผื่อน้องๆที่แบบดูอยู่ลองไปทำเนาะบางทีเราคิดว่าสมัครแอร์ไม่ต้องซ้อมก็ได้ แต่พี่มองว่ายังไงควรซ้อมนะเพราะว่า
ควรจะซ้อมค่ะ
คู่แข่งหลายๆคนเขาก็ซ้อมกันทั้งนั้นนะอันนี้ก็ซ้อมเหมือนกัน
ใช่
ถูกไหม
แต่ตอนไปสนามคืออยากจะบอกว่าคือวันนั้นคือทุกคนจะเป๊ะมากเราเองก็เป๊ะแต่คือไม่ต้องสนใจใครมากคือให้แข่งแค่ตัวเองก็พอแล้วค่ะ
เนาะ
พยายามแบบอย่าหยุดพัฒนา
คือถ้าเรามัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบอะมันอาจจะทำให้เรากดดัน
ใช่ค่ะ
มากกว่าเดิม
ใช่
ไปให้แบบสบายใจว่าโอ้ฉันซ้อมมา เท่าที่ทำได้ให้ดีที่สุดแล้วอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะจะได้ติดปีกแบบน้องมูนาแบบนี้
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เนาะ โอเคค่ะเชื่อว่าประสบการณ์ของน้องมูนาน่าจะทำให้หลายๆคนได้แรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะสำหรับมีนาพาติดปีกวันนี้ค่ะถ้ามีนาเป็นแอร์ได้
ถ้ามูนาเป็นแอร์ได้
ทุกคนก็สามารถเป็นแอร์โฮสเตสและสจ๊วตได้เช่นเดียวกันค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ